สวัสดีครับ น้องๆหนูๆพ่อแม่พี่น้อง ข้าพเจ้ารปภธนัญชัยเปื้องทุกข์นะครับผม เข้าเวรกลางคืนนะครับ สัปดาห์นี้ หลังจากที่อยู่กลางวันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าก็จะเปลี่ยนเข้ากลางคืน จนถึงวันที่ หนึ่งของเดือนถัดไปนะครับผมวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ปีแล้วปีเล่าปีเล่าปีแล้วปีแล้วปีเล่าปีเล่าปีแล้ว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 ปีนั้นปีนั้นปีนู้นปีนู้นปีนี้ปีนี้พอแล้วเหนื่อย ตอนนี้ก็ตีสองสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมเมื่อฮ่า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 เริ่มง่วงแล้วครับพี่น้อง <laughs> หาเรื่องคุยนะครับผม <laughs> เอางี้แล้วกันจะเล่าประวัติยามให้ฟังนะครับผมผมนี่นะครับ <laughs> ทำงานมาแล้วทั้งหมดบริษัทยามนะครับเฉพาะบริษัทยามอย่างเดียวสี่สิบแปดบริษัทยามนะครับผม <laughs> ที่ทำหลายที่หลายบริษัทเนี่ยไม่ใช่ว่าโดนเขาไล่ออกหรือออกเองนะครับ ทำบริษัทนี้อยู่สักพักบริษัทนั้นโทรมาซื้อตัวบริษัทนู้นโทรมาซื้อตัวบริษัทนั้นโทรมาซื้อตัวบริษัทนู้นโทรมาซื้อตัว <laughs> มันก็ต้องไปเรื่อยแล้วครับผมค่าแรงก็เพิ่มนะครับเพราะว่าเขาซื้อตัวปุ๊บอย่างตอนปัจจุบันเนี่ยได้วันละ เอ่อเท่าไหร่อ่ะห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพิ่งมีโทรบริษัทยามบริษัทหนึ่งไม่อยากเอ่ยนามนะครับโทรมาซื้อตัวให้ราคาหกร้อยแปดสิบบาท ก็ต้องเล่นตัวก่อนสักวันสองวันค่อยไปที่ใหม่นะครับผม ก็คนมีความสามารถนะครับผม รู้ผมรู้ไปหมดครับเรื่องกฎจราจรนะครับผมท่าทาง เอ่อเขาเรียกอะไรท่าทางยืนตรงซ้ายหันขวาหันตามระเบียบพักตามไอ้นู้นพักไอ้นี่พักผมทำได้หมดนะครับผม เพราะว่าผมอยู่มาแล้วสี่สิบแปดบริษัทยามนะครับผม และตอนเนี้ยผมก็ได้ดำรงตำแหน่งนะครับผมเป็นประธานยามแห่งประเทศไทย รับอาสาจากการพวกโฟคิงผมมาเกลียดจริงๆไอ้พวกเด็กช่างโฟคิง แหมมันไม่ได้สนใจชาวบงชาวบ้านเด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงยิงเรือโอ้โห พวกมันจะตีกันนะมันไม่สนใจชาวบ้านเด็กพวกนี้หรอกครับผม ผมละเกียดพวกมันนัก ผมจึงหาวิธีทางที่จะเล่นงานพวกมันให้ได้นะครับผมไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยเล่ห์ไม่ได้ด้วยเล่ห์กลก็เอาด้วยคาถานะครับผม ลืมบอกไปนะครับผมผมเนี่ยอยู่กับท่านอาจารย์เนียนแอร์นะครับผมแปดปีเต็มๆศึกษาวิทยายุทธทำกุมารทองไล่คาถาอาคมเรืองเวท <laughs> พวกโฟกิงตายอย่างเดียว <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับผม <laughs> กล้องข้างหลังมันดูอยู่ <laughs> เผื่อเจ้าของโครงการเขามาเปิดดู <laughs> ผมจะโดนตำหนิเอาได้นะครับผม